ใช่เลยท่านศิวลึงหรือเปล่า
ใช่ นี่คือแท่นศิวลึง
นี่รางน้ำนี่ มีรางน้ำเลยมั้ย
รางน้ำจะวิ่งออกไปทางเหนือ
ศิวลึงนี่เป็นของพระศิวะใช่ไหม
เหมือนกันมากเลย
เฮ้ย
ห้องอยู่ห้องอยู่ของฤาษี
มีอะไรอยู่ข้าง
เอาแล้วนี่ไงนี่ไงอะไรวะ
อยากครับ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเสียงนาฬิกานี่เสียงนาฬิกาส่งไปนี่วิบวับวิบวับ
วิบวับวิบวับ
โอ้
วิบวับวิบวับ
ขออนุญาตครับ อุ้ย
สตูสตูดิโอนี่เสียงเสียงดีเหมือนกันเลย
ที่นี่มี
เหมือน
มีแท่นนึงเลย
โอ้เย็นครับ เย็นมากครับเข้ามาข้างในครับ โอ้โห เจอครับข้างบนครับ
ไป
เจอแล้วครับ
ไฟไฟ ไฟมาก่อนครับ
เดี๋ยวไฟไฟ
มันมองไม่เห็น มันมืดนี่ไงครับ
ขออนุญาตครับ
ท่านท่านซิวลึงท่านซิวลึง
โอ้มะพร้าวนี่วางไว้ตั้งแต่สมัย
สงสัยกลายเป็นหินแล้ว
เงินผมหายากข้างบน
ข้างบน
ไม่มีข้างข่าว
มันนี่อันนี้ครกครกใช่
โอ้ย มีมีนั่นไงนั่นไง
ครกไหมครกไหม
เห็นไหมเห็นอะไรไหม
ฮะ เห็นอะไร
นั่นไง
เห็นอะไร
เดินอยู่นั่นไง
เฮ้ย
งงงง
โบแมนงูจิ้งจกจิ้งจกเอ้ยไอ้กับแก้
โอ้ยดูยอดนู่นมีอะไรอยู่
กับแก้หลบไปแล้วนู่นไงนู่นไงเห็นไหมปุ๊บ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 
อืมนั่น
อืม มันไวต่อแสง
เฮ้ย มันจะโดดตกลงมาไหมเนี่ย
มันไวต่อแสง
นี่ไงท่านศิวลึง
นี่เป็นแท่นสามรูนะครับ
โอ้ทำไมมีตั้งสามรู
ชนิด
ไอ้เขาทำนี้อัน
สามรู
เฮ้ย
นี้คือทำทำขนม
ที่นี่มีเหรียญสิบครับ
ทำไมศิวลึงสามเลยเหรอ
ทำขนม
ทำขนมขนมขนม
ขออนุญาตครับ ใครเอาที่มาไว้ตรงนี้
ที่โม่ขนมเพราะขนมมันจะไหลออกไปนู่น
ข้างในเป็นศิลาแรงครับ นี่มีศิลาแรงอยู่ข้างใน
โอ้พระเศียรเล็กด้วยครับ ปีสามสามครับ
นี่ข้าวต้มนี่ ประมาณสามเดือนแล้ว
เป็นข้าวต้มหินยังครับ
อืมมีมีร่องน้ำ
เป็นหิน
ส่งไหมส่งส่งส่ง
รอยนี้น่าจะเป็นนม
นี่
เพราะว่าเขาเขาชอบ
เนี่ยเป็นหินทรายครับ หินทรายแล้วก็มีฐานเป็นศิลาแรง
ครับ
บรรณาลัย
ครับ นี่นะครับ เราจะพามาดูบรรณาลัย
บรรณาลัย
ที่กุฏิฤาษีบ้านโคกเมือง มีบรรณาลัยด้วยนะครับ
ที่รุ่นไม่มีที่รุ่น
บรรณาลัยคืออะไรครับคืออะไรบรรณาลัย
พัง
บรรณาลัยคือห้องเก็บคัมภีร์หรือเรียกห้องสมุดนะครับ
ห้องสมุด
ห้องสมุด
อืม
ไปดูครับว่าห้องห้องสมุด
เหมือนที่พันบัตรก็มี
มีอะไรบ้าง
ใช่ใช่มี
อ่ะเข้าไปชม
ใครจะไปก่อนครับ
อ่ะ ให้ท่านผู้ชมไปก่อนเลยตากล้อง โอ้มีจิ้งจก
นี่ครับ โอ้ มีแท่นศิวลึงอีกแล้วครับ หรือว่าโม่โม่โม่หรือเปล่ามัน
โม่ โม่ต้องเป็นวงกลมครับอ่า
โม่โอเค
เอ้ยแต่แปลกเข้ามาในปราสาทนี่เย็นเลยตรงนั้นก็เย็น
เขาบอกว่า
เย็นเนี่ยคนฮอเข้าไปมีก็ยังติดแอร์เลยเหรอ
เอ่อ ก่อสร้างเมื่อพุทธศตวรรษที่ 16 ก็มีศิลปะวัฒนธรรมช่วงยุคสมัยนั้น แล้วก็มีการปรับปรุงในช่วงยุคสมัยพุทธศตวรรษที่ 18มีสองสมัย
อือฮึ
กำแพงเป็นศิลาแรง
นี่ระบบจัดการน้ำ
จากการน้ำภายใน
ข้างในจะเป็นถ้ำครับข้างในเป็นถ้ำครับ
สูงนะ
ทรงก็เหมือนเขาไปแบบเนาะคล้ายๆกัน
แต่ดูพญานาค ลักษณะเดียวกับเมืองต่ำ
สถานที่ด้านหลังของเรานี่ครับคือ
เป็นสระน้
สระน้ำขนาดใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากๆเลย เขาเรียกว่าบาลายเมืองต่ำ
ำบาลายนี่คือ
ซึ่ง บาลายคือสระสระน้ำสระน้ำเขาสร้างขึ้นเมื่อเหมือนมีการสร้างขึ้นหรือว่าทำขึ้นตั้งแต่สมัยนั้นเลยครับสมัยยุคที่รุ่งเรืองเลยครับ
ฮะ
ของชุมชนบริเวณแถวนี้เมื่อประมาณพันปีที่แล้ว
โอ้โห
ครับ
พอเราเราพอจำความได้อยู่
นี่ครับ เป็นเพราะว่าปราสาทเมืองต่ำอยู่บนดินนะครับ ไม่ได้อยู่บนภูเขาหรือยอดเขา
อ่า อ่าฮะ
เป็นชุมชนขนาดใหญ่มากที่อยู่บนพื้นดิน
แสดงว่านี่เป็นระบบน้ำระบบชลประทานของเขา
ใช่เป็นระบบระบบน้ำที่เขาใช้ใช้หล่อเลี้ยงผู้คนแถวนี้
อือฮึ
ทีนี้เขาจะมีเอ่อท่อระบายน้ำคือช่องระบายน้ำเมื่อสมัยสมัยนั้น
คือ เหมือนเหมือนตอนนี้เขาทำชลประทาน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน
อืม
ใช่
คือส่งน้ำคลองส่งน้ำใช่ไหม
ครับ ใช่เหมือนท่อระบายน้ำออก ถ้าน้ำมันเยอะก็จะล้นออกไป
คลองส่งน้ำ อ่าฮะ
ทำนาไม่ทำนา
อืม
ไว้ทำนาไว้ทำการเกษตร
ใช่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 เดี๋ยวเราจะพาไปดู
นี่เพิ่งมีการบูรณะเมื่อไม่นานมานี้
เอาสวัสดีครับ คุณตีอา
เมื่อไม่นานมานี้ครับ เมื่อเมื่อประมาณต้นปี
ไม่
ไม่ไม่กี่เดือนอ่ะ
หรือ
ไม่กี่เดือน
เอ่อประมาณไม่กี่เดือนนี้เองครับ
อ่ะเขาเขาเขาขุดเอาตัวนี้เขาออกออกมาจากตรงไหนฮะ
ใช่ใช่ เขาขุด เขาเขาขุดตรงท่อช่องระบายน้ำรู้สึกว่าทุนติลี่จะเอ่อซัดไฟเข้าแทรก
เอาไปไปเจอ อืมถ้าไฟเขาแทรกแล้วครับ
เราพามาดูกันครับว่า
คุณ โอ้ใหญ่มาก
ระบบชลประทานเมื่อสมัยโบราณนี่เขาทำกันยังไง
อ๋อ นี่เป็นคลองระบายน้ำ
นี่ครับ นี่คือวิศวะโยธา
อ๋อ
<laughs> วิศวะคลองชลประทาน สมัยสมัยโบราณครับ
เมื่อพันปี
<laughs> เมื่อพันกว่าปี
เมื่อพันพันหรือเจ็ดแปดเก้าร้อยปีวะ
ใช่ ประมาณพันปีอะครับ
พระวรมันที่สิบหกหรือเปล่า
เจ้าเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ที่เจ็ด
แล้วก็ก่อนหน้านั้น
อาจจะก่อน
อาจจะก่อนหน้านั้นอีกครับ อาจจะก่อนหน้านั้น
เออ
ซึ่งหลายหลายหลายร้อยหลายพันปี
โอ้โห
ดูเขาทำนะครับ ระบบชลประทาน
เนี่ยคนโบราณเขาคิดไว้ตั้งนานแล้วนะ
เพื่อให้น้ำไหลออกจาก
เขาเรียก spillway spillway
โอ้โห
ของสปิลเวย์ครับ โอเคครับ
เป็นที่เป็นระบายน้ำล้นนะฮะ
ระบายน้ำล้นระบายน้ำล้นออกจาก
อ๋อฝายน้ำล้น
จากสระนะครับสระบาลาย บาลายโคกเมืองซึ่งใหญ่มากครับ เหมือนทะเลสาบเลย
เอาคุณติงลี่เหมือนก็ตีก็
ใครก็ได้ไปอัญเชิญผีออกจาก คุณติงลี่หน่อย
คุณติงลี่ที ธาตุไฟเขาแทรกแล้ว
ย่างย่างเบิ่งเลย
นี่ครับ ใหญ่มากครับ
เป็นพาวิ
หินที่ขุดหินที่เห็นชั้นบนนะครับ ก็คือขุดเอาออกจากบริเวณตรงนี้ไป
จากตรงนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นยังอยู่
ใช่ครับมันเป็นหินทั้งหมดเลยครับหินเป็นหินศิลาแรงหมดเลยครับเขาน่าจะเอามาบูรณะ ให้เป็นเหมือนเดิมอะครับ
มีประวัติศาสตร์บ่ไงประวัติศาสตร์ที่นี่มีบ่เป็นแบบไหนเนี่ย
เกิดมาว่าพญาเห็นเลยบอกไงๆ
ครับ
เห็นเลย
ครับ
ครับเกิดมาเนี่ยลืมตาก็เห็นเลยป่ะ
จำ ครับเห็นเลยจำความได้
จำว่าเหนื่อย
เห็นเห็นเลยวันต่อไป
อืม
เป็นเด็กน้อย แต่ก่อน
เล็กหน่อย
ไอ้สานี่เนาะสานี่มัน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 ชูผีเลยครับ
ครับผม
ไม่ใช่
ไอ้
อ๋อ
หินนี่
บ้านผู้ใหญ่บ้านสมัยผู้ใหญ่หวาดเนาะ
ครับ
ครับ
เขาขุดขึ้นมาถมให้มันตรงกับไอ้ถนนออกมาจากบ้านนะ
อ๋อ
แต่ก่อนถนนอยู่นี่นะครับ นี่นี่เป็นสะพานอยู่นี่
ครับสะพานขาม
ครับครับสะพานขามมานี่ถนนไปนี้
ตรงนี้
อ๋อครับครับ
แต่ผมเป็นเด็กน้อยผมก็เลยมาเล่นอยู่ครับ
ครับผม
ตรงไหนเป็นสะพาน
ครับผม
ตรงไหนสะพาน
นี่นี่มองมองต้นไม้
นี่แหละต้นต้นต้นไม้นี่ที่เป็นหินนี่ครับ
ต้นไม้จะเป็นสะพาน
ครับครับ
นี่เขาอยู่สร้างเขาเอาหินออกเขาอยู่สร้างใหม่สร้างสะพานใหม่
แล้วไอ้ตรงที่เขาขุดหินออกมานี่มันคืออะไรครับเขาสันนิษฐานว่ามันคืออะไรครับ
คือกรมศิลป์เขาบอกว่ามันเป็นสะพานเก่าสะพานขอมว่างั้นเถอะ
บ้านพร้อม
อ๋อ เป็นสะพานครับ
ครับสะพานขอม
สะพานขอม
ไอ้นี่จะเป็นฐานฐานสะพาน
ครับฐานสะพานครับ
ข้างล่าง ฐานสะพานข้างล่าง
ครับ
เพราะว่าเส้นทางตรงนี้เส้นทางเดิม
ที่มี
ครับเป็นทางเดิม
เป็นเป็นเส้นทางเดิม
ครับผม
แล้วก็เป็นตรงนั้นคือร่องน้ำผ่านมาปุ๊บนี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่คือฐานสะพานข้ามน้ำที่
สมัยนั้น แล้วก็เป็นสะพาน
ครับผม
ที่ที่ไปนู่นเป็น
อ๋
ครับ
สะพาน
อ
น้ำอะไรมาจากนู่นแหละ จากเขานู่น
อ่า
เขาลูกนู่นแหละ
ครับ
มามาลงนี่
น้ำไหลลงมานี่มาเก็บมาเก็บอ่างนี่
ออกทางออกอยู่นู่น ครับผม
อ๋อไหลมัน
อืม
อ๋อ
ลงแล้วที่นี่ไอ้
นี่คือทางน้ำ
กุดฤาษีมันคือหยัง
ก็ก็ผมก็บ่ฮู้ว่ากุฤษีเขาหยังก็ไอ้กรมศิลป์เขาเอิ้นนะ
ครับ
อ่า
แต่ผมก็เห็นภาษาน้อยไปคงเมืองเขาเอิ้นแต่ภาษาน้อยเนาะ
ครับ
เกิดมาเขาว่า ไปพุ่นภาษาน้อยพี่ภาษาใหญ่แม่นบ่ล่ะเขาว่าจังซี่นะ
อ๋อ
อ๋อ
ภาษาหน่อยภาษาใหญ่
มีหยังบ่ครับเคยมีฤาษีมีหยังอยู่บ่
ปราสาทไงปราสาทน้อย
บ่เห็นจักเดียวอะ
กุฏฤาษีเนาะ
ครับ
เออ
บ่เห็นจักเที่ยเลยสิ
แล้วมีของแบบประหลาดหยังบ่มีเรื่องอัศจรรย์มีหยังแบบนี่บ่
แต่ก่อนมีครับ
ครับมีหยังครับมีหยังเรื่องเล่า
เรื่องเล่าที่
เขาเออเรื่องแต่ก่อนมีเขา
เรื่องเล่าหยัง
ครับ
ที่เขาเขาเขาคำคำเขามาเขาสิเห็นทันทีเลย
ครับ
อยู่หั่นล่ะ
เห็นอะไรครับ
คือคนแต่ว่ามันเป็นคนจักแม่นหยังเนาะ
ใส่ชุดสีอะไรครับ
มันคือเป็นคนแก่จังซั่นนะแต่ก่อนครับผม
คนแก่นะครับ กี่คนครับ
ก็
เยอะไหม
บางคนก็เห็นสองคนบางคนเห็น บางคนก็
ผู้หญิงผู้ชาย
ครับผู้หญิงผู้หญิงผู้ชาย
โอ้มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ครับ นี่อยู่ภาษานี้กันตอนผมบวชเป็นพระ
ปราสาทเมืองต่ำก็เหมือนกัน
ครับแต่ก่อนกุดอยู่ทั้งไม่ออกเนาะ
ครับผม
ไฟไปทางใหม่
ครับ
แต่ก่อนมันไฟใหม่บาดนี้ตอนกลางคืนมาเมื่อใดวันพระนี่มันหุงหมดเลยในปราสาทนี่
โอ้มีแสงสว่าง
หุ่งนี่คือ
ครับ
แสงแสง
สว่าง
แสง
แสง
ครับ
สว่างสว่าง
สว่างภายในปราสาท
แสง
แสงสว่าง
ครับ
มีมะละกอ
อ๋ออืมอันนั้นมันบักหุ่งนะครับ
บักบักฮุงเยอะแยะแต่ก่อน บักละคอนั่น
หมู่หุ้งกระไร
อ๋อ
ครับ
เห็นแสงนี่อันนี้คือช่วงที่คุณตานี่บวชเป็นพระอยู่
อยู่ในปราสาท
ครับบวชเป็นพระ
เห็นด้วยด้วยตาเลยครับ
เห็นครับ เห็นด้วยตา
คนอื่นก็เห็นไหม
เห็นพระด้วยกันก็ไปดูเหมือนกันเนี่ยครับ
ครับ
โอ้
ไปจอบตะไล
ตรงไหนครับ แสงตรงไหน
เออ
ออกจากปราสาทไปลงตรง
ตรงปรางประธานหรือว่า
ครับครับตรงกลางกลางนั่นน่ะ
ตรงปรางประธานตรงกลาง
เออ
ครับ
อ๋อ
พวกผมเนี่ยออกเป็นผ้านี่พากันไปจอบนะมันมาพวกเขาเลยเอาคนว่าเออจะเลยเอานะ
ไปจอบเบิ่ง อา ครับ ครับอาๆ
อืม
อ๋อจะเอาหมายถึงว่ามันมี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 สมบัติหรืออะไรหรือ
เอาแสงไฟเลย หรือผี
ครับ มันเป็นลูกขึ้นเหมือนกับลูกแก้วหรอกครับลอยไปไปไปลงตรงนู้นเลย
อ๋อ
ที่มันก็ลอยกลับคืนเข้าปราสาทคืน
อ๋อ
ครับ
โอ
อืม
อืมแต่ก่อน
เป็น้ลูกแก้วเป็นลูกแก้วลอยแม่นบ่
ครับครับ
อันนี้
เป็นพระนี่พระกันไปจอบเอาเลยเหรอ
อันนี้เมื่อกี่ปีที่แล้วครับเมื่อกี่ปีที่แล้ว
ผมน่ะ
ตั้งแต่บวชตอนตอนเห็น
ที่ที่เห็นเนี่ยครับ
โอ้ก็บวชก็มันยี่สิบปีเนาะยี่สิบเอ็ดปีบวชเนาะ
ครับตอนนี้คุณตาก็เจ็ดสิบ
ทุกวันนี้
ประมาณ
กว่าแล้ว
เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกปีนี่แหละ
ห้าสิบ
โอ้ห้าสิบกว่า
ครับ
สี่สิบปี
ปีแล้วครับ
ครับ
ห้าสิบเอ้ยยี่
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
ห้าสิบกว่าปีห้าสิบกว่าปี
ครับ
โอ้ก็
ก็คิดว่านี่ต้นต้นไม้นี่ผมผมเกิดไหมไม่มีนะครับ
ไม่นานนะ
หน้านี่ไม่มีหรอก
ครับอันนี้เพิ่งเกิด
เกิดหลังผม
นี่ต้นไม้
โอ้
ผมท่าเลยเกิดหลังผม
นี่เกิด
เออสุดยอด
โอ
เออ
ตรงนี้เป็นสะพาน
้
ครับสะพานบอกตรงเลยสะพาน
ข้ามร่องน้ำ
นี่แหละเราเรามาเจอผู้ผู้รู้
ครับจริง
คนเก่าคนแก่
คนเก่าคนแก่
ๆ ครับแต่ก่อนศิลาแรงเนาะครับ
ที่อยู่บ้าน
ครับ
ศิลาแรงเขาทำเป็นถนนนะ
ครับ
จากจากสะพานนี่ยาวไปนู่นแหละหาหาต้นไม้นู่นหาสวนเขานี่แหละ
ครับครับ
อ๋อ
ที่นี่เขาพอเขามาลอกลอกสระ
ลองข้อง
ครับ
ลอกทะเลเมืองต่ำนี่ใหม่เนาะ
ครับครับ
เขาไถลงไปไปไปทุ่งนาหมดนี่มันเป็นทุ่งนานะนี่
ฮะ
ครับ
อ๋อ
ลึกด้วย
ลงแล้วแล้วมีพวกของเก่าของโบราณหลายบ่ครับมีบ่
แต่ก่อนบ่
ครับ
ว่ามันมีเยอะเลยหัน
บ่ครับ
เขาขุดตอนเขามาลือภาษาดูเขาได้หลาย
เขาครับได้ยังไงครับได้ยังไง
เขาได้พระไอ้เทวรูปได้นี่อยู่ในทะเลเขาก็ได้เทวรูป ครับ
อ๋อ
อ๋อ
หลายอยู่พวกผม
อาตะกี้ขึ้นขึ้นขึ้นทะเลครับ
ครับ
มันมันกว้างบ่
ทะเล
ตาซีเมนต์ตัวเขาว่า
ทะเลคือกันนะคือกันเขาไปทวัน
เอิ้นทะเลเมืองต่ำพุ่นว่า
ทะเลเมืองต่ำ
ทวันเกิดทะเลทวัน
ทะเล
มันกว้างมากเลย กว้างมาก
บ้านเขาก็ไอ้พวกกรมศิลป์เขาว่า
ทะเลสาบ
บึงอะไรบึงบาลายเขาบอกเนาะซุมื้อนี้เนาะ
บึงบาลาย
ครับที่นี่ของเก่าอยู่ไส
บึงอะไร
บาลายเมืองต่ำ
เบิดครับนู่นนี่
กรมศิลป์เนี่ยเขาเอาไป
ผมสิเอาไปอีกแล้ว
ครับ
อืม
อ๋อ
มือมันบ่พ้นมือกรมศิลป์หรอกครับ
กรมศิลป์ กรมศิลป์เขาเอาไปเก็บรักษา
รักษา
ครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าเขาพิพิธภัณฑ์ของ
อ๋อ
เพราะว่า
เขา
ของของเก่าหรือวัตถุโบราณเนี่ย
โบราณ
ครับครับ
ถ้าขุดพบหรือค้นพบเป็นสมบัติของชาติ
ตกเป็นของแผ่นดิน
ครับครับนั่นแหละ
ของชาติของแผ่นดิน
กรมศิลป์มีหน้าที่ดูแล
ครับอันนี้ที่แหละ
ถ้าเราเก็บไว้แถวบ้านเรานี่ไม่ไม่มีใครดูแลเ
ครับ
อืม
ขาก็เลยเอาไปดูแลให้
วันนี้นี่ก็ตัดหญ้านี่พวกกรมศิลป์นี่
ทำไมเขาไม่เอาไปดูแลครับ
อ้าวไม่รู้เขาเขาขึ้นมาจากนั่นแหละครับ
เอาบ่ได้
มาไว้นี่
เขามีโครงการจะทำทำให้เหมือนเดิมไหมครับ
ครับเขาจะเป็นของการจะทำให้เหมือนเดิม
มันเออเนาะน่าจะเอาไปดูแลเนาะ
อ๋อเขาจะเขาจะบูรณะบูรณะให้มันเป็น
ครับบูรณะให้ให้เหมือนเดิม
ครับ
สะพาน อ๋อ
ครับ
เออ
เป็นสะพาน
ครับ
ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นท่อระบายน้ำนี่
ไม่ไม่ครับ
อ๋อเป็นสะพาน
เป็นฐานเป็นฐานสะพาน
เป็นทางเดินเก่า
ครับ
แต่ว่าตรงนั้นเป็น
ข้าม
ทั้ง
เป็นเป็นร่องระบายน้ำอยู่แล้ว
ข้าม ข้าม
ครับครับ
ไง
ข้ามร่องน้ำ
ครับ
เออข้ามร่องที่ที่ลงไปตรง
แต่ก่อนมันมันมันบ่มีทอใส่สิหรอกนะ
อ๋อ มันเป็นยังไงครับ
มันก็ไอ้ทะเลก็มาสุดนี่ละอันฟังฟังสระนะ
อ๋อมาสุดนี่
เออ
มาสุดพอดีเลยสุดสะพานพอดี
มาสุดนี่
แสดงว่านี่เขาถมไปทำถนน
เลย
อ๋อสุด
ขยับไปนู่น
ครับทำถนน
นี่เลย
ให้มันตรงกับฝั่งนู้น
หันตรงกับฝั่งนู้น ดูดิ
อ
อ๋อ
มันโค้งตรงนั้นน่ะมันโค้งตรงนู้น
ืม
อ๋อเขาเลย
อ๋อ
ธรรมดามันถนนอยู่นี่
นนอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ผมเป็นเด็กผมได้ เอาบอกเล่าเล่าว่าไงเนาะ
ครับเอาลูกครับ
ครับครับครับยังไง
อันไปแก้เขามาจากหน้าเนาะหน้าอยู่ข้องปูนนะ
ครับ
ครับ
ไอ้ผมก็ได้จับคุ้ย
เออ
อันน้องเคยก็เป็นคนขับล้อเนาะ
ครับ
ผู้อยากคุ้ยตื่นสะพานนะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ไปตะกี้นะ
ขี้เกียจบ่ขี้เกียจ
ครับเคลียร์เกียนเท่านี่ละ
โอ้สมัยเกียรติสมัย
อืม แต่ก่อนนะ
อันนี้บ้านไผครับนี่
โอ้ยบ้านพี่บ้านแต่อีดอกนี่
บ่นี่
ครับ
อืม
นี่เขาอยู่บ่
บอกว่าเขาอยู่ในบ้านเถอะ
ทำ
บ่ครับ
ครับ
ก็ไม่สั่งไว้ยัง
เป็นที่ที่หลวงเหรอครับหรือว่าที่ของเขา
โอ้ยคนมา เอาขยะมาเผามาหยังนะมันบ่เป็นที่ของเขาเขาที่กรมศิลป์นี่ที่กรมศิลป์ฮอดฮอดเขตร่อง
อืม
ที่กรมศิลป์อีกแล้ว
ครับ
ที่กรมศิลป์
เดี๋ยวเขาก็มาจัดการเองแหละ
กรมศิลป์ที่หลายเนาะ
บอกหรือเป็นทางไหน
ครับนี่ไปนี่ก็ไปหอดหนองบัวลายก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเขามันลุง
สสทางสมัยเก่านะทางสมัยก่อนนะ
โอ้ก็ไปเขามันลุงครับ
ไปบนนู้นลุงคุณตาคุณตาเคยขึ้นไปบนเขาไหมตอน
ครับ ครับเจ้า
ทางขึ้นทางขึ้นมองมอง
ก่อนน่ะทางขึ้นเขาน่ะทางข้างหลังนี่นะ
ทางขึ้น ทางขึ้นหนองบัวลายนี่
ครับ
ลงของเมา
ครับแม่น
เออได้ได้
บ่จักบ่
ใช่มือ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ครับจะเป็นไหนเป็นไหนประวัติศาสตร์
อ๋อ
กงเพิ่นก็กงมังกงมาเพิ่นก็แตะก่อนเพิ่นก็ขึ้นอยู่พุ่นแล้วแต่สมัยหลวงหลวงตาเอหลวงตาเอ เป็นเป็นพระกรรมฐานเนาะเพิ่นอยู่นำเขาขอมลุงแต่ก่อนแม่นบ่หลวงหลวงตาเอคือเรา
ที่เราได้สันนิษฐานว่ามันเป็นเอ่อที่ระบายน้ำของ
อ่า
ครับ
ของบาลาย
ได้ฟังจากคุณลุงเนาะ
แต่จริงๆแล้วมันคือ
ฐานสะพาน
ฐานมันคือสะพาน
แต่ก็เป็นมันเป็น
ข้าม
ทางน้ำเนี่ย
ทางน้ำ
มันเป็นทางน้ำเลยร่องน้ำถูกแล้ว
ทางน้ำ
อ่าสะพานข้าม
น้ำเขามาทาง
ถูกแล้ว
ทางน้ำและมีมี
นี้เหรอครับ
ไอ้
คลองข้างล่างเป็นเป็นเหมือนเหมือนทางน้ำ
อันนี้อันนี้ตัวกั้นไว้เออแล้วก็
ครับ
ใช่
เป็นตัวรับสะพานด้วย
นี่ครับหินมันใหญ่มาก
ครับ
ใหญ่มากจริง ๆ
นี่
ยกไหวบ่ลุงยกยกไหวบ่
โอ้ ยบ่ไหวดอกครับ
เห็นยกฮะ
หินตัวนี้ใหญ่มากครับ เพราะว่า
แล้วแล้ว
ใหญ่กว่าปกติ
แล้วกรมศิลป์มาวางทับกันนี่แสดงว่าเขาเอายกยังไงนี่
แสดงว่าเขาเรียก
เขาเขารถยกมาครับ
เรียกคนโบราณมายก
โอ้
อ๋อ
ใส่เคียนยำ
ใช้คนโบราณยกเหรอ
เออเคียนคนโบราณมายก
เคนยก
ว่าเรียกคนโบราณมายก
ครับ
นี่มีรู
ประมาณว่ากลางคืนแบบจงมาช่วยยกด้วยเถิดตอนเช้ามาเสร็จเลยครับ
เนี่ย
คนโบราณขึ้นมายกให้
สองสีสองสี
เสกคาถา
อ่าสีนี้อาจจะอาจจะอยู่ในน้ำเนาะ
ครับครับที่นี่มันเป็นน้ำครับ
เนี่ย โดนน้ำนาน อันนี้อันนี้ก็
อ๋อนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ไม่ไม่ไม่ได้โดนน้ำ
ครับ
มันเป็นทางทางทางเก่าครับ แล้วก็มีสะพาน
ครับ
แล้วก็มีกลิ่นอะไรปะ
ข้ามคลอง มีมี
อะไรตาย
น้ำไหลเข้ามาที่สระนี้
ครับ
ครับ
จากปลายบัตร
จากจากเขาปลายบัตร
จากจากเขาไปบัตรนี่ครับน้ำมาทางนี้
ใช่ใช่
อ่า
เป็นระบบชลทาน
ครับ
ครับ
สมัยโบราณ ซึ่ง
ครับ
มันเป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มากเขาสร้างได้ขนาดนี้
ทางออก ครับทางออกมันก็ พูนทออยู่มุมหมดแหละครับ
ทางออกบ่ครับ
อ๋อน้ำมาจากนี่ปุ๊บมีมีระบายน้ำบน
อ๋อ
ครับจากเต็มมันก็ออกพุ่นลงไปกระสังไปจระเข้ไปประคน
ทีนึงอยู่นู่น
อ๋อ
ชัยหมดแล้วครับ
สรุปว่าทางนี้คือทางเข้าทาง
อ๋อ
ครับทางเข้าครับผม
ของน้ำ
เข้าน้ำ
ไม่ใช่ทางออกของน้ำนะครับเป็นทางเข้าของน้ำ
ไปทางออก
ไหลมาจากเขา
เข้าของน้ำครับ
แล้วไปออกฝั่งนู้น
ไปออกฝั่งนู้น
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปดูทางออกของน้ำกัน
ครับไปก็เห็นท่ออยู่ครับ
ครับผม
ไปท่อ
เข้าฝั่งนู้นนะครับ
แล้วแล้วแล้วนี่นี่มีศิลาแรงพวกนี้ไหมครับอยู่ฝั่งนู้น
บ่มีหรอกครับ
มันมีเลยบอก
ผม
เราจะไปดูทางออกของน้ำที่คุณตาเล่าให้ฟังว่า ทางนี้คือทางเข้าของน้ำ
ครับ
มาจากเขาปลายบัตรมาจากกรมศิลป์ครับ
กรมศิลป์ แม่นบ่
แล้วก็จะมีทางออกของน้ำอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ
ว่า
ว่าทางออกของน้ำจะมี
กรมศิลป์
กรมศิลป์
กว้าง 910 เมตร
ยาวเก้าร้อย
เออ
เรามาเจอแล้วครับ เจอแล้วครับตำแหน่งที่ว่าเป็นทางน้ำออก
ทางน้ำเออ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าเป็นเยี่ยงไร
เป็นอะไร
อ้าวพี่บอกโอ้มันมันพังเลยมันพังเฮ้ยแค่แค่อันแค่
แค่ใน
โอ้
โอ้
ดูนะขอบเนี่ย ขอบสระเป็นบาลายไอเป็นศิลาแรง
เป็นหินทีละแรงหมดเลย
หินศิลาแรงหมดเลย
เขากั้นไว้เออนี่รอยลอกใหม่วะนี่มีลอกใหม่เลยอู้เหล็กนี่รองเท้ารองเท้าเขากันไว้มาให้ไอ้
นายก
นี่ครับคือทางน้ำออก
หลายตังค์นะเนี่ย
ของทะเลสาบเมืองต่ำ
อืมสี่ยูโร
ใหญ่มากกว้างมาก
คนละรูพอดีเลย
ยาวเกือบกิโลครับ กว้างประมาณห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยกว่า
ได้ห้าร้อยกว่า ขอบ
นี่คือบาลายครับ นี่บาลายเมืองต่ำเขาเรียกแนวศิลาแรงที่ทำเป็นตลิ่ง
กันพังแนวกันพังนะตลิ่งกันพัง
เป็นตลิ่งอยู่รอบ
ใช่เป็นแนวพัง
รอบบาลายเมืองต่ำ
ไม่รู้ว่าทำใหม่หรือว่ามันมีแต่สมัยโบราณนะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ที่มองไปเห็นด้านโน้นคือเขาปลายบัตร
อืม น้ำจะไหล
น้ำจะไหลลงมาจากด้านโน้น ไหลมาเข้าท่อที่เราไปพาไปชมเมื่อสักครู่นี้
ฮะ
แล้วก็ไหลมา
เก็บนี้
เก็บในสระน้ำขนาดใหญ่นี้แล้วให้
ทะเลสาบเก่า
ชาวบ้านหรือชุมชนที่นี่ได้ใช้ พอน้ำมันเยอะมันก็จะล้นออกที่ท่อระบายน้ำบริเวณนี้ครับ
น่าจะเป็นเขื่อนโบราณเนาะ
ไหลออกไป ใช่เหมือนเหมือนเขื่อนโบราณเลย
มี
อืม
เขารู้ว่ารู้แรงเอ่อของทางน้ำไหลเข้ามา
ศิลาแรงกั้นล้อมรอบ เขื่อนกักกักน้ำ
ใช่
ทำทางเข้าอย่างดีโดยใช้หิน หินมาก่อสร้าง แล้วก็มีการทำแนวหินศิลาแรงการทำแนวศิลาแรงกันเพื่อการพัง
กันพัง อือฮึ
ซึ่งเป็นสมัยโบราณครับเขามีความรู้ด้านนี้
อย่างช่ำชองอืม
วิศวกรเอ้ยเขาเรียกว่าชลประทาน เรื่องชลประทาน
อืม
กรมกรม
ว่า
เขามีกรมชลประทานตั้งแต่สมัยนู้นที่ผู้ดูแล
ใช่ใช่เขาทำได้แบบสวยงามมากแล้วก็เป็นอะไรที่แบบน่าทึ่งมากครับ นี่คือ
โอ้กิจกรรมง่ายเลย.
คนโบราณ